ไป test คันนี้กันต่อนะคะกับ Revo Prerunner ค่ะ กับ camber ปรับองศาอันนี้อะไร RCT 4723 นะคะ นี่กับ camber ปรับองศาแค่ 1 คู่เท่านั้นค่ะ ดีเลยวันนี้มีคนนั่งใน cab ด้วยเพราะใน cab นี่ดีที่สุด ใช่ไหม คันนี้ตอนก่อนมาทำเป็นไงบ้างคะ
มันรู้สึกว่ารถมันจะดีดดีดหน่อยครับผม
ดีใช่ไหมท้ายดีแล้วรู้สึกว่ามันจุกขึ้นท้อง
เวลา ครับ <laughs> ขี่ไกลๆเนี่ยโอ้
แล้วพวงมาลัยมันก็สะบัดด้วยเหนื่อยนะ
ล้า ครับ
วันนี้เรามาทดสอบ camber คู่เดียวเลยนะ ซับแรงกระแทกหน้าซับแรงกระแทกหลังยังไม่มี แล้วลองดูว่าอาการจะเปลี่ยนไปยังไงนะ
ห่างครับ
บางคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะ มีงบไม่เยอะทำไงดี 3,800 เนี่ยเดี๋ยวก็รู้เรื่องเนาะ
ครับผม
ไปพิสูจน์พร้อมกันว่ามันดีขึ้นไหม คือมันค่อยๆทำแล้วมันค่อยๆเติมได้
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ
ใช่ทำแบบไม่เดือดร้อนนะคะ
ผมลองดูก่อนถ้ามันดีผมก็จบเลย
ถูกค่ะ ลองขับรถพี่ยัง
<laughs> ยังเลย
เดี๋ยวมาเรากลับมาลองขับรถพี่นะ
ครับผม
โอเค
ออโต้เหรอ
ธรรมดา
อ๋อ
ขับได้ใช่ไหมได้ตีนี่ก็ธรรมดา
ได้ครับธรรมดา
แพ้ออโต้ละคะ
<laughs> ออโต้ไม่เป็นเลยอะ
ออโต้ไม่เป็น
โยนเลยนะ
โดนเลยครับ
ของผม
ไม่ต้องเบรก
โอ้
โอ้
นิ่มเลยอะ
นุ่มเลยไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
นิ่มนิ่มเลยไม่เหมือนไม่เหมือน
ข้างหลังเป็นไง มันไม่โดด ไม่โดดแบบเดิมเนาะ
<laughs> ไม่โยนเลยอะ
ไม่งั้นมันจะมี character ที่ดีดแล้วเข้าไปจุกในสะดือ
ใช่ มันโยนจริงๆนะเวลาเข้าโค้งโอ้
พี่พยายามบอกคนว่าพี่ทำทดสอบ Revo ให้ตั้งหลายปีแล้วแต่คนไม่เชื่อคนบอกว่า
อ่ะลูดไปเลยเนี่ย บายเลยเนี่ยโอ้
เฮ้ยเหล็ก2อันมันดีขึ้นได้ไงวะเฮ้ยมันมีนวัตกรรมใส่ไปด้วยใช่ไหม
<laughs> เออ เข้าไหนดี
โอ้ย ตรงไปเลยค่ะข้างในทาง
ตรง เลยนะ ทางขึ้นคลื่นหน่อย
ไม่เร้าใจ นี่ทางถนนป่าเนี่ยใช่ไหม
เนี่ยโอ้นิ่งมากเลยพี่ นิ่งมากเลย
แล้วถ้ามีซับแรงกระแทกหน้าซับแรงกระแทกหลังจะนุ่มกว่านี้อีก
ใช่เหรอ
ใช่เหมือน feel บ้านๆเลยแค่
โอ้
9,000 กว่าบาทยังใช้โช้คเดิมได้เลยอะ
อ่า
แล้วอันนี้ไม่ต้องแต่งแหนบ
เนี่ยไม่ต้องแต่งแหนบเลยใช่ไหมเนี่ยผมก็เขาบอกว่าเปลี่ยนแค่
ถูกไหม แหนบเดิม
อะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้อ่ะขับไปนะล้อฝาลอยข้างหนึ่งเนี่ย
ไอ้ อ่ะ
อ่ะมี
นิ่งเลยอ่ะ
ไม่สะบัดถูกไหม
ไม่ไม่ไม่
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยปกติสะบัด
พวงมาลัยยังนิ่งอยู่เลยผมก็ <laughs> ผมขับรถผมจับแค่จับอย่างเงี้ยจับแค่หน่อยเดียวแค่เนี้ย
แล้ว เนี่ย แค่แตะพวงมาลัย
เออ
ซึ่งปกติอะนะมันจะสะบัดเดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับตรงนี้เลยเพราะว่าข้างหน้ารถมันติด
บาทพี่
เดี๋ยวไปลองเส้นพนัสกันเคยไปเส้นพนัสไหมคะ
ยัง
เส้นพนัสเนี่ยนะรถใครสะบัดรถใครจุกเนี่ยเดี๋ยวรู้กันเลย ขับออกมาเนี่ยมีรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
อืมมันนิ่งมากนิ่งกว่าเดิมมากเลยอะ
พวงมาลัยนิ่งขึ้นไหมกระชับไหม
ครับนิ่ง กระชับเลย
แล้วก็อาการดีดๆไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
พวงมาลัยเลี้ยววงแคบได้แคบขึ้นด้วยเนี่ยเห็นไหม
อ่า
เนี่ย เดี๋ยวเราออกไปตรงนู้นแล้วเราไปออกตรงคอเช็คนะเดี๋ยวเราจะไปโดดคอสะพานได้ด้วย
นะ
อ่ะฮะ ดูว่า camber คู่เดียวลิตรเยอะแค่ไหนนี่
<laughs> ลองดูลองดู
ใครมี Revo เนี่ย3,800รู้เรื่องค่ะ คือบางคนอ่ะเขาก็แบบโช้คเดิมๆฉันก็โอเคอะไรเงี้ย
ใช่
สามารถใช้ร่วมกับโช้คเดิมได้เลยนะคะ ชิดซ้ายค่ะออกซ้ายไว้ ลองสังเกตดีๆนะว่าเวลาที่เราหักโยกเปลี่ยนเลนอ่ะ
อืม
มันไม่เหมือนเดิมท้ายมันไม่สะบัดมันนิ่งใช่ control ง่ายออกซ้ายเลยค่ะ
อืมมันนิ่งนะพี่มันนิ่งกว่าเดิมมากเลยนะ โอ้ดูอย่างนี้มาทำนานแล้วเนี่ย
อ่ะ ไปทำอะไรโยไปทำอะไรโย
<laughs>
เขามากันจนเยอะแยะแล้วเนี่ย
ผมก็เพิ่งนี่แหละเพิ่งรู้นี่แหละเห็นเฮียเข้ามาวันนั้นเลย
เพิ่งรู้ใช่ไหม อ๋อ เห็นน้ำเพียวมาใช่ไหม
เพียวมาวันนั้นก็เลยลองมาดู
พอดีน้ำเพียวเขาเอาใบ อะไรนะใบประกาศมาให้
อ๋อ งานปี 5ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่งานปี 5ปกติพี่ไม่ค่อยมีเวลาไปร่วมงานกับใครหรอก
<laughs> ผมก็ไม่ได้ไป
<laughs> ไปดูเด็กๆเขาเล่นกัน
<laughs>
แล้วเป็นไงถนนปูนก็นิ่งขึ้นด้วยใช่ไหม
นิ่งมันไม่กึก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 เหมือนเมื่อก่อนนะ
มันลดลงเลย
ใช่
แต่ถ้ามีซับแรงกระแทกน่าจะเก็บได้เนียนเลยนี่
อืม
คือทุกอย่างที่สิงห์ภูธร8ริ้วทำเนี่ย ต้องทดสอบทั้งหมด คือไม่ได้ผลไม่เอาเลยคือได้ผลแต่ไม่ชัดเจนก็ไม่เอา
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะเลยคุ้มอยู่
แต่อย่าเพิ่งไปจี้เขานะเพราะเดี๋ยวเราไม่มีจังหวะส่งอันเนี้ยลอย4 ล้อสะพานเนี้ย
นะ
อ่ะ ถ้าสะพาน4 ล้อปกติ Revo ไปไง
โยนรวบลงไปอย่างเงี้ย
ยวบเลยอ่ะส่งได้
อ่าก็นิ่งไปลากไปเรื่อย
อ่ะ ลาไป
สบาย
เดี๋ยวไปเส้นพนัสเมื่อกี้จังหวะส่งมันน้อยไปเดี๋ยวไปเส้นพนัสสูงกว่านี้แล้วคอสะพานบิดเอียงซ้ายเลย
อืม นะ
คือ Revo เนี่ยพี่ช่วยได้ทุกอย่างนะ ยกเว้นแอร์หนาวพี่ไม่รู้ทำไงหาเสื้อใส่กันเอง
<laughs>
จริงไหม ถ้าคนขับ Revo จะรู้ว่ากลางวันยังไม่เท่าไหร่กลางวันรู้สึกโอเคแต่ถ้ากลางคืนนะถึงกับไข้ถ้าไม่มีอะไรนะ
อ่า
หนาวจริงอ่ะต่อให้หลีเป็นโลก็เถอะ แล้ว
เปิดแค่แก๊กเดียวเองนะเข้าคำคืน
คั ดไปทำคลัตช์ให้นิ่ม
คัดใช่ไหมผมก็ว่าจะทำอยู่
ทำเลยแต่พี่ไม่มีเวลาทำให้ไปหาทำที่อื่นได้เลยเอาไปซื้อปั๊มคลัตช์ Revo ตัว
เขา
3,000 ตัวมีเนียมมาใส่
เหรอ
แล้วนุ่มเลย
เห็นบางคนบอกไปซื้อของ Vigo แชมป์เหมือนกัน
Vigo 3,000
ใช่ไหม
มันจะมีตัวเป็นตัวมีเนียม
เออ
อ้าวทดสอบหักเข้าซ้ายเลยเปลี่ยนเลนซ้ายเลยเข้าซ้ายเลยฟึดเข้าซ้าย นี่
เออก็นิ่งดี
อ๋อทำไม
แต่มันไม่สายมันไม่โยนเหมือนก่อนเมื่อก่อนเข้าโค้งแรงจะโยนเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณอนุพงศ์ เคยดูไลฟ์สดพี่ไหม
ยังไม่
ยังไม่เคยใช่ไหมโอ้
มีเวลาเลย
ของพี่เนี่ยเป็นแบบว่าเนี่ยมาก็สนุกสนานเนี่ยไลฟ์สดคือสดจริงๆใช่ไหมชวนขึ้นรถแล้วมาเลยอย่างนี้เลยเพราะว่าเจ้าของรถอะ
ใช่ไหมเนี่ย
รู้ feel ของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่
จริงปะ
รู้อยู่ครับปีกว่าได้เลย
ของพี่นี่เขาบอกว่าไม่มีแรงกดดันชอบก็เอาไปไม่ชอบก็ถอดออกนี่ก็อย่างนี้แหละ
<laughs>
ออกซ้ายเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายเนี่ยเราลองเข้าเลี้ยวไปเลยนะ
เดี๋ยวเลยเหรอ
แล้วเรา เข้าแบบโค้งตามซ้ายไปเลย
แต่ละ
ไม่ต้องแตะไปเลย ซ้ายซ้ายซ้ายนี่ปื๊ดนี่
นะ โอ้ย
เข้าโค้งเหนือเลย เป็นไง
ไม่โยนเลยอะ
แล้วจะรู้สึกว่า
ไม่โยนเลย
Revo น่าใช้มากขึ้นใช่ไหมแล้วโค้งเข้าได้แคบด้วย
<laughs> ไม่โยนเลยอะ
ไม่โยนเลย
โอ้ดีดีดี ผมเข้ามาก่อนผมต้องแตะเบรกนะ ไม่แตะเบรกมันยวบมันยวบลงไปแล้วมันโยนอะ
แล้วนุ่มนุ่มขึ้นไหม
นุ่มนุ่ม
พวงมาลัยแน่นขึ้นไหม
อ่า
ไม่สะบัดเหมือนเดิมด้วย
ไม่ไม่ไม่
พี่เคไว้ว่า camber เนี่ยสี่อาการ หนึ่งก็คืออาการท้ายดีดที่มันจุกขึ้นท้องหายละหายไหม
หายหาย
หายสองก็คือพวงมาลัยไม่สะบัดแบบเดิมละ
เออ
เมื่อก่อนท้ายดีดพวงมาลัยสะบัดปุ๊บหายไหม
หาย
หายระยะเบรกสั้นขึ้น
อืม
อันนี้รู้ยัง
ยังเลยยังไม่ได้เบรกเลย
ยัง โอเคไม่เบรก
ไม่ได้ลงเบรกเลย
แต่ว่าแล้วก็ความนุ่มนวลขึ้นแล้วนะเหลือแค่ระยะเบรกเหลือแค่ระยะเบรกเดี๋ยวได้ลองกันนะคะเดี๋ยวพี่ให้ลองครบเลยแล้ววันนี้ให้ลองรอบ10
อืมนุ่มขึ้น ไม่โยนไม่โยน
ล้อเนี่ยลองไปเหยียบตาแมวเลยอะ Revo กับตาแมวก็ไม่ถูกกันนะอย่าว่าไป
เออ
ใช่ไหม
ได้เลย
ใช่ไหมต่างไหมข้างหลังรู้สึกไง
เฉย
เฉยๆถ้าเป็นเมื่อก่อนล่ะ
ๆเออ
โอ้
ตึ๊ดตึ๊ด
ตึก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 เลยไหมเสียดอะบางคนบอกว่าอ้วกอะ
มันดีจริงนะพี่
โอ้แบบ ไอ้ที่สูงสูงอ่ะ
เนี่ยทางเนี้ย
เนี่ยโดนเลยครับเนี่ยแล้วตรงเนี้ยนะโอ้โหอย่างสะบัดเลยเนี่ยถ้าเป็น Revo เนี่ยถูกไหมลูดไปเลยครับ
พูดสบายเลย
ลูดสบายเลยอ่ะเข้าซ้ายเลยค่ะ
เนี่ยนะ คุณผมเนี่ยนะ
ไปเลยครับ มือเดียวด้วยใช่ไหม
ใช่ผมขับชอบขับแบบเนี้ยขับเล่น
แล้วถามว่าปกติ Revo แล้วหลุมๆแบบนี้มือเดียวเอาอยู่ปะ
ไม่อยู่แล้วครับต้องจับ
เอาไม่อยู่ถูกไหม
ไอ้
หลายๆคนมีหมุนด้วย
มันแรงมันลงแรงมากแรงกว่านี้มากเลยอ่ะ
ตึ้งตึ้งตึ้งเหมือนเงี้ยแล้วพวงมาลัยมันก็จะสะบัดด้วย
ผมไม่ค่อยกล้าเลยรูดอย่างเงี้ยผมต้องหยอดเอาอ่ะ
อ่ะ อือฮึ
ต้องแตะเบรกเอาอ่ะ
นั่นแหละ อันนี้ไปชิลเลยใช่ไหม
โอ้สบายเลยเนี่ย
หลายๆคนบางคนนะไปทำมาแล้ว5 ชุด 6 ชุดแล้วก็ค่อยมา
เออ
เราก็เลยได้ฉายาว่าไปให้สุดแล้วมาอยู่ที่สิงห์ภูธร <laughs> มีบางคนนะเวลาจะทำรถนะแล้วก็บอกว่าพี่ผมมาดูไลฟ์สดหลายที่มากนะร้านนี้ร้านนี้แล้วก็ร้านพี่ผมไปร้านไหนดีพี่ช่วยผมหน่อยงั้นไปร้านอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมายังไงเราก็เจอกัน
อ่า
ใช่ไหมก็คิดดูว่าค่า3,800ยังได้ผลขนาดเนี้ย
อ่า มันอาจจะ ถึงกับว่านุ่มแบบลึก
อือฮึ
แต่ว่าก็โอเคอะผมว่ามันโอเคประมาณนั้นแหละ
นี่กับโช้คเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ
อ่า
อ่า ดีมันเป็นคนรถคนละคันไปเลยอะใช่ไหมเนี่ยเข้าโค้งรู้สึกคมขึ้น
เออ ใช่
ใช่ไหม
นิ่งนิ่งมากมันไม่โยนไม่โยน
นิ่งเลย
เมื่อก่อนโยน
คือการที่เรา
เข้าโค้งนี้ผมก็ต้องเอียงแบบนี้ตามไปด้วย
เคยอ่านในกลุ่ม Revo ป่ะที่มีคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นขายกโช้ค
เขาบอกว่า
เคยเห็นเคยผ่านตาใช่ไหม
<laughs>
แล้ววันนี้พอมาลองกับตัวเองรู้สึกไง
โอ้ดีเลย
มันต้องลองด้วยตัวเองเนาะ
ใช่ ผมต้องเอียงงี้นะเวลาเข้าโค้งก่อน
ปกติมันเอียงอันนี้เอียงไหม
นิดหน่อยไม่ถึงก็
อ่า
ไม่ถึงก็โยนเหมือนเมื่อก่อนใช่
ไม่เหมือนเดิม เมื่อก่อนมันโยน
ถามว่าเอียงไหมมันก็เอียงบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะ
เพราะว่าอะไรเขาเรียกว่ายังเป็นโช้คเดิมอยู่มันเป็นสมรรถนะร่วมกับโช้คเดิมแต่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ท้ายไม่ไหว
อ่า อ่า
ท้ายไม่ไหวพวงมาลัยไม่สะบัด
นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งจริงๆลงหลุมเมื่อกี้นี่รู้เลย
คอสะพานนี้นะลอยสี่ล้อแล้วเป็นคอสะพานเฉียง
แบบไหน
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
จึ๊บ เป็นไง
เด็ก
นิ่งเลย
เป็นไงข้างหลัง
โดดดิคนโดด
มันโดดแล้วมันไม่นี่ไงมันนิ่งอย่างเงี้ย
เพราะว่า คอ คือคอสะพานเนี้ย มันลอยสี่ล้ออยู่แล้วนะแล้วคอสะพานยุบแล้วมันเฉียงลงซ้ายซึ่งปกติมันหมุน
อ่า อ่า
ใช่ไหม
ใช่ นี่มันไปปุ๊บปุ๊บไปธรรมดานี่ขนาดโช้คเดิมของเดิมหมดเลยนะ
อ่า นี่คุณรังสรรค์มาบอกว่าร้านนี้ของจริงครับของจริงไหม ของจริง ให้ลองก่อนเลยอ่ะ
<laughs> ต้องลองถึงจะรู้
เออต้องลองถึงจะรู้
feel มันต่างจาก standard มากต่างจากเดิมมากเลย
อือฮึ แล้วใช้งบเบาไหม
นิดเดียวเอง
นิดเดียว3,800เอาไปทำอะไรดีอะ ใช่ไหม
<laughs> ผมยังนึกไม่ออกเลยตอนแรกว่าจะมา7-8
เออ
พันนั่นแหละ
เออค่อยๆทำลอง
จะลงไปถาม
เฮียเขาบอกลองดูก่อน
เออลองได้เลยค่ะ
ลองไปขี่ดูก่อน10 นาทีเองเปลี่ยนให้10 นาทีเองลองดูก่อน
อืม อือฮึ
เปลี่ยนแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเขาใส่ตัวอะไรเข้าไปใส่
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอ้าวยูเทิร์นตรงนี้เลยค่ะนี่ เป็นไงจังหวะกระทันหันเราก็เข้าได้นะเห็นไหม
สั้น ซีไป
หักไปเลย นี่
โอ้ ได้เลย
โช้คเดิมก็เอียดได้อะสิ
เมื่อก่อนโยนกว่านี้นะเข้าแบบเนี้ย
โยนเนี่ยท้ายมันไป
ผมชอบเข้าแบบเนี้ยเมื่อก่อนโยน
คือท้ายมันไปแล้วมันต้องเก่งแขน
ตะบัดด้วย
อันนี้ต้องเก่งป่ะ
<laughs> ไม่เย้งสบายเลย
ต้องมือเดียวชิวๆเดี๋ยวไปขับรถพี่ดีป่ะ
<laughs>
ดีไหม
ไม่เอาพี่
ไม่อะ
กลัวผมติดใจ
แล้วติดใจ
<laughs> เดี๋ยวได้เปลี่ยนเหมือนพี่อีก
<laughs> กลัวตรงนั้นใช่ไหม แล้วเราจะรู้ว่า Revo มันขับมาแล้วเราจะรู้ว่าเราคิดไม่ผิดที่เราซื้อ Revo คือก่อนหน้านี้บางคนอึดอัดใจนะ
ใช่พี่
คือโอเคบางครั้งอะเราอยู่ในพวกเราเราก็เชียร์เพราะเรารถเรารุ่นนี้เนาะ
อ่า
แต่บางครั้งมันก็เรียกมีความกดดันลึกๆในใจว่าแม่งทำไมเป็นอย่างนี้วะเธอแบบว่าตู้รถรุ่นนู้นไม่ได้รุ่นนี้ไม่ได้ใช่ไหมซื้อผิดไหม
อ่า
ตอนนี้รู้สึกไงไม่ผิดแล้ว
โอ้ผิดแล้ว
ไม่ผิดแล้วเครื่องก็มาดีอันนี้คิดถูกช่วงล่างใช้งบไม่เยอะค่ะแก้ได้เลย
คิดถูกคิดถูก <laughs> ทำดีเมื่อก่อนผมก็ทำประกอบรถเหมือนกันแหละ
ใช่ไหม
งานคุณภาพครับ
อะไรไปไหนคือไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร นี่ลอยฟืดเลยคอสะพานเฉียงเนี่ย
เออ นิ่งมาก
ต่างเดิมจากเดิมแล้ว
ใช่พี่ มันไม่ยวบเมื่อ ก่อนลงคอสะพานเนี่ย
เมื่อก่อนพอมาลงปุ๊บอ่ะ มันเขาเรียกว่า เวลาลอยเนี่ยรถลอยเหมือนกันสมมตินะอ่ะแต่เวลาลงปุ๊บมันก็แทกแบบเหมือนมีเหล็กแทงเข้าไปในท้องอ่ะ
ตึกตึก
อันนี้คือไปแบบชิล เวลามาทำรถเสร็จแล้วเราลองก่อนจ่ายตังค์นี่สบายใจไหม
สบายใจพี่
เนาะไม่โดนหลอกใช่ไหม
เออ
<laughs>
ดีไม่ดีอยู่ที่คนขับแล้วเนี่ย
ดีไม่ดีอยู่ที่คนขับเฮ้ยพอทำช่วงล่างดีๆไปกันว่าเหมือนกับว่าเราขับรถดีขึ้นอ่ะ
ดีเลยพี่
คือเมื่อก่อนเนี่ยขับรถดีแค่ไหนก็เถอะ
อืม
ก็ยังโดนว่าขับรถไม่ดีอยู่เดียแหละ เพราะมันตึกใช่ไหม
เพราะว่า
แล้ววันนี้เป็นไงขับรถนี่มันกว่าทุกครั้งไอ้คนข้างหลังว่าไงฮะ ทุกทีนี่ขับระวังกว่าวันนี้แต่วันนี้นี่ขับแบบมันเลยใช่ไหม
เออ
ทดสอบแต่นิ่งกว่า นั่งสบายกว่า ลงซ้ายเลยเนี่ยล่องอย่างเยอะอ่ะ
นะนะ
เนี่ยเราเทสอย่างนี้ได้เลยว่าการทรงตัวมันดีขึ้นด้วย ล่อง10 ล้อตรงนี้คือเนี่ย ซ้ายฝาซ้ายฝาแล้วมีถนนป่าๆเยอะๆเลยอ่ะ เนี่ยเราใช้ร่วมกับโช้คเดิมอ่ะใช่ไหม
มันไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะขนาดโช้คเดิมของเดิม
เนี่ย Revo นะถ้าต่อไปนะอนาคตอยากจะอัพคู่หน้าไว้ก่อนนะให้ทำข้างหลังก่อน
ทำข้างหลังก่อนใช่ไหมครับ
ทำข้างหลังข้างหน้าไว้ก่อนเลย
เขาก็แนะนำให้ใส่
เพราะว่าปัญหามาอยู่ด้านหลัง
บอกใส่ซับแทง ปรับแผน
ค่อยๆทำค่อยๆทำ เชื่อพี่
แต่มันก็ไม่ได้จบทีเดียวค่อยๆทำไปเขาบอก
เชื่อพี่ใจเย็นๆ ถูกต้อง ทำแบบไม่เดือดร้อนอ่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอาชีวิตปลอดภัย จริงๆนะร้านพี่เป็นร้านที่ไม่ยัดเยียดในการขายของ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่เอกหรือพี่มาเจอใครบอกว่าใจเย็นๆค่อยๆทำคือพี่อยากให้คนทำแล้วมั่นใจมั่นใจก่อนทำ ไม่ใช่ทำแล้วยังระแวงอยู่ไม่ได้ คือนะตอนนี้นะด้วยเรื่องของเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ละคนมันมีส่งค่ารถส่งค่าบ้านส่งลูก
ใช่พี่
เพราะฉะนั้นน่ะคือเราจะไม่ใช้แบบคือทำให้มันรู้สึกว่าปลอดภัยใช้ได้แล้วเราอยากเพิ่มความปลอดภัยและภาวะของเราพร้อมเราค่อยเติม
อ่า
เออ ไม่ใช่ว่าเชียร์เอาไว้เลยจบๆแล้วคือเขาไปเดือดร้อนอ่ะ เดี๋ยวค่างวดส่งไม่ทันโดนปรับใช่ไหม
โดนอีกแล้ว
เออไม่เอาไม่เอาอย่างนี้เดือดร้อน เราต้องจำลองว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบเขาแบบอะไรเงี้ย
อ่า
เราจะเลือกอะไรต้องนึกถึงตัวเองเป็นหลักด้วย เขาเรียกคิดแทนหมด คนอะถ้าเขามีความพร้อมอะเขาจะบอกเลยว่าพี่จัดเต็มมาเลย
อ่า
ผมมีงบเท่าไหร่ พี่ดูให้ผมหน่อยว่าควรทำยังไงเนี่ยเขาจะไปแบบนี้เลย
ครับ
คือที่ร้านพี่เนี่ยคุยกันได้ทุกรูปแบบค่ะ ไม่ต้องแบบว่าบางคนอะเราห่วงเรื่องคนที่มีงบน้อยมากกว่าคนงบเยอะ เพราะคนที่มีงบน้อยเนี่ยเวลาพลาดอะมันคือเอาเงินไปทิ้งแล้วมันต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่
แล้วคนที่พลาดนะจะมีปัญหาปัญหาหนึ่งตามมา ขออนุมัติงบใหม่ยากมาก <laughs> ใช่ไหม
ก็ให้ไปแล้วนี่เว้ย
เพราะว่าเครดิตมันเสีย
ก็ให้ไปทำแล้วนี่
เครดิตมันเสียศึกษาไม่ดีถูกไหม
อ่าครับ
อันนี้เครดิตดีอะก็ต่อไปอนุมัติง่าย เหมือนกู้แบงก์ไงไม่รู้นะ
เดี๋ยวตรงนี้นะ
ตรงสี่แยกสี่แยกเลี้ยวขวา รู้สึกขับง่ายขึ้นเนาะ
ขับง่ายนี่
แต่ไม่ปวดแขนละ
มันขับง่ายอยู่แล้ว Revo แค่มันแค่ปัญหาตรงที่มันโยน
มันดีด
แล้วก็มันดีดกระแทกเออ
มันโยนมันย้วย
นี่แหละปัญหาของมันที่ผมอยากจะทำ
ตอนเนี้ย จากคันนี้นะสมมตินะ คันเนี้ยจากใช้โช้คเดิมเนี่ย ปกติ120มีกระพือใช่ไหม
ครับพี่
พี่ให้ไป104ไม่กระพือได้ อ่า
104ไม่กระพือ
อืม
ต้องเปลี่ยนอะไรอ่ะ
เฮ้ยตอนเนี้ย
เหรอ
ขึ้นได้เลยนะ
เหรอ อันเนี้ยนะ
ใช่
เหรอ
ไป test เอง จริงๆกัน test กับพี่ได้แต่ว่าจริงๆมันต้อง
<laughs>
test ยาวตรงนู้นหน่อยหนึ่งตรงเลยวัดสมานไป
อ๋อ
แต่เขาทำทางมันรถมันติดก็เลยไม่อยากพาไปติด
ใช่พี่ อ่า ทำทางตรงนู้น
มันนิ่งกว่าเดิม
เดี๋ยวจะลองไป test ดู
ไป test ดู
สายยาวๆนู่นเดี๋ยววิ่งขึ้นมอเตอร์เวย์
ใช่ จะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆมาเก็บซับแรงกระแทกหน้า ซับแรงกระแทกหลังอะไรเงี้ย ซับแรงกระแทกหน้ามันก็1,900เงี้ย ซับแรงกระแทกหลังก็3,800มันไม่ได้เยอะ
อืม ไม่ได้เยอะ
เออ อย่างตัวต่อไปก็ไปเลยเป็นโช้คหลัง
อ่า
โช้คหลังจะใช้เป็นอะไรอะ mono ก็9,000 sub tank ก็16,000
อ่า
แต่ถ้าใจพี่อะเก็บ sub tank ไปเลย เพราะว่ามันใช้งานได้หลากหลาย
จบ มันจะหลากหลายมัน
จะบรรทุกก็ได้อะไรก็ได้
อืมปรับได้
ใช่ไหม วันนี้ไปกับแฟนเราปรับเบอร์นี้เนี่ยเราอยากของเราไปคนเดียวเราปรับเบอร์หนึ่ง
อ่า feeling
ถูกต้อง
คนเดียวก็แข็งหน่อย
แล้วแต่เราชอบอะเราอยากเฟี้ยวอะ
<laughs> คนเรือก็แข็งแข็งหน่อย
เพราะว่าเราจะ
มันจะได้
ฟิวไง
<laughs>
มันก็ไม่แข็งหรอกมันได้แค่หนึบขึ้นนั่นแหละ
ถ้าไปกับแม่บ้านก็นุ่มๆหน่อย
เป็นคนนิสัยดีขึ้นมาทันทีเราต้องอยู่เป็นใช่ไหม
<laughs> อยู่เป็นอยู่ให้เป็น
เรียกอยู่เป็น เหลือระยะเบรกใช่ไหมที่เรายังไม่ได้ลองเนาะ
แต่
ปกตินี่ Revo เวลาเบรกกระทันหันว่ากด ABS เลยนี่สะบัดนะ
เหรอ
ใช่ไหมพวงมาลัยก็สะบัดด้วยตูดก็สะบัดด้วยไปพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะ test
ถึงยังร้านพี่
อย่าง
ยังเนาะ
สังเกตสะพานลอยบนหัวเราใหญ่ๆใช่
อ๋อ ทางรถไฟใช่ไหม
นั่นแหละ
มันไม่ดังเมื่อก่อนนี่
เมื่อก่อนตัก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 เลย
ขี่อย่างนี้ เออ ดังมากเลย
อ่ะเวลาโยกเปลี่ยนเลนเป็นไง
อืม
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเลย น่ะ
ปกติอย่างนี้ก็สะบัดแล้ว
เออมันดังกว่านี้ไงพี่ มันกรึกกว่านี้ดังแรงกว่านี้
อันนี้แค่ step แรก อ่ะเข้าซ้าย ปึ๊บ เขาออกมาใช่ไหม ใจเย็นเดี๋ยวเราจะไปชะลอตรงต้นไม้ เดี๋ยวเราจะเล่นระยะเบรก ลองดูว่าวันนี้เราใส่แค่ camber ท้ายสะบัดไหมอ่ะชะลอตรงต้นไม้นะอันนี้นี่อ่ะเข้าเลนหนึ่งเข้าเลนหนึ่ง อ่ะเลนนี้นะตั้งลำตั้งลำตั้งลำเลย ฟึบ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปข้างหน้าปุ๊บพอถึงท้ายรถ Revo แล้วเราเบรกแบบหัวทิ่มเลยนะ โอเคไปเลย โอเคเบรกเลย เป็นไง
เออนิ่งเลย <laughs> ไม่มีไม่มี
นิ่งเลยไม่มีสะบัดใช่ไหม เพราะฉะนั้น
ก็จับแค่มือเดียวเลย
มือเดียวด้วย
<laughs>
<laughs> คือซึ่งปกติเป็นไง
โอ้มันก็อย่างนี้แล้วถ้าไปมือเดียว
ใช่ไหมแล้วอันนี้คือระยะสั้นเลยใช่ไหมแล้วก็ท้ายนิ่งเลยพวงมาลัยไม่มีสะบัด
<laughs> ได้พี่ ครับ
เวลาที่เราอยู่บนท้องถนนบางทีเราต้องจำเป็นต้องเลือกตัดสินใจว่าเราจะเบรกหรือเราจะโยกโยกก็ได้แล้วเนาะหลบก็ได้โอเค
อืมได้ หลบได้โอเค
ป่ะถอยไปเดี๋ยวให้เขาตรวจงานอีกนิดนึงเขาตรวจงานยังไม่รู้
ถอยเข้าหน้านะเอาหน้าเข้าใช่ไหม
ได้ หน้าก็ได้หลังก็ได้หลังเลยดีกว่าถ้าหลังเลยก็ถอยหลังเลยเนี่ยก็เร็ว
เข้าตรงไหน
ถอยหลังเข้าล็อกกลางเลยเนี่ย
ช่องกลางนะ
ใช่เผื่อเขาถ้าเกิดว่าพี่ไม่แน่ใจว่าเขาตรวจงานยังแต่ไปลองมาต้องตรวจอีกรอบ
อ๋อ
ตรวจกันเยอะนิดนึง
ครับผมเพื่อความปลอดภัยนะ
ใช่ค่ะ นี่ ร้านนี้สุดจริงๆค่ะบริการหลังการขายดีเยี่ยมขอบคุณค่ะคือเราคิดว่าเราย้ายร้านหนีไม่ได้ไงเราก็เลยใช่ไหม
สุด <laughs>
<laughs> ไม่คิดจะย้ายด้วยก็เลยดูแลกันยาวๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลหลังการขายยาวเนี่ยเวลาทำต้องทำให้ดีเลย ไม่งั้นมันจะมาปวดหัวที่หลังเขาเรียกว่างูไม่พ้นคอแหละ
พอไหม
พอค่ะ จบไหม
จบพี่จบ
จบนะหายนะ
หายหายหายสะบัดหายดีดละ
โอเค ตกลงอาการที่เราบอกว่า camber ช่วยอะไรได้ก็คือท้ายดีดหาย
หายดีดหาย
หายระยะเบรกสั้นลง
สั้นลง
สั้นลงเยอะด้วย
โยนโยนเนี่ยปัญหาคือโยน
โยนโยนหายด้วย
อ่า เสียงดังด้วยมันเวลาขับรถมันสั่นเนี่ยกึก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 เนี่ย
หาย อ่ะ นุ่มนวลขึ้นหายไหม
นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มขึ้นเลยโอเคป่ะครบแล้วนะสี่อาการ
ครับผม
อุ้ย <laughs> จะขังแล้ว นี่ ไป test กันมาเรียบร้อยนะคะ กับ Revo Prerunner นะคะขอบคุณค่ะ ร้านนี้ของจริงใช่ ร้านนี้ไม่ใช่ของปลอมอ่ะ นี่เลย ดูโครงสร้างแต่ก่อนแข็งแรงไม่มีพลาสติกสักชิ้นเลยนะ ไม่มีสนิมนะเอ้ยมีไหมมีเหล็ก <laughs> แซวกันเล่นๆนะคะวันนี้ Revo คันนี้ยังเป็นทุกอย่างเดิมๆนะคะ ไม่มีการแต่งแหนบไม่มีอะไรนะคะ เป็นแหนบ5แผ่นนะคะ นี่เราก็ ติดตั้ง camber ปรับองศาไปนะคะ camber ปรับองศาตัวนี้เป็นงานจดสิทธิบัตรของเราค่ะ แล้วก็ทำการทดสอบที่สถาบันไทยเยอรมันค่ะสำหรับแก้อาการท้ายดีดของ Revo โดยตรงนะคะ คันนี้ Revo ขับไทยแลนด์ค่ะ 4723 ค่ะ หมายเลขที่ออกนะคะ น้องบอกว่ารู้งี้มานานแล้วนะคะ บางคนมองว่า เอ้ย แค่เหล็ก2ชิ้นเอง นะคะ นี่ดีใจด้วยคุณได้รถใหม่กลับบ้านนุ่มหนึบมากกว่าป้ายแดงอีกค่ะ <laughs> ดีใจด้วยค่ะ นะคะตอนนี้เราก็ยังมีนี่ยังมี Ranger ค่ะ Ranger เมื่อเช้า Ford กลับไปแล้ว1คันใช่ไหมมี Fortuner จากอำนาจเจริญค่ะ แล้วก็มี Ranger ตอนนี้ช่างก็ กำลัง ตรวจสอบ คือกลับมาทุกครั้งนี้ต้องมีการตรวจสอบน็อตตรวจสอบและมีการตรวจทานอีกครั้งหนึ่งเป็นรอบที่3ค่ะ นี่ มีความเห็นมา ดีใจด้วยครับ คุณได้รถใหม่ป้ายแดงนุ่มหนึบกว่าตอนป้ายแดงอีก <laughs> หนึบป่าไหม หนึบป่าหนึบป่านะ
เยี่ยมเลยเยี่ยม
เยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวให้ช่างตรวจงานอีกนิดนึง เดี๋ยวให้ช่างตรวจงานอีกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ พักเบรกกันสักครู่ค่ะ